รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาสนทนากับรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณฉัตรทันกุญชรณอยุธยา ททท.กับการขับเคลื่อนเชิงรุกการท่องเที่ยวไทย พบกันช่วงหน้าครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาสนทนากับรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณฉัตรทันกุญชร ณ อยุธยา ททท.กับการขับเคลื่อนเชิงรุกการท่องเที่ยวไทย วันนี้ท่านรองผู้ว่าให้เกียรติกับทางรายการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าครับ
ครับขอบพระคุณที่ที่ให้เกียรติครับ
นะครับ ตอนนี้ การท่องเที่ยวเนี่ยเราถือว่าเป็นเป็นฟันเฟืองเป็นตัวจักรที่สำคัญนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ
โดยเฉพาะหลังจากที่เราประสบภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทบกันทั้งหมดการท่องเที่ยวถือว่าแบบไปเท่ากับซีโร่เลยนะครับ
ครับผม ฮะฮะ
นี่ก็กลับมาแล้ว
ฮะ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ฮะ
ทีนี้การท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มีนโยบายเชิงรุกตลอดในการที่จะขับเคลื่อน
ใช่ครับ
การท่องเที่ยวเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ต่างชาติแล้วก็ในประเทศด้วย
ใช่ครับ
ครึ่งปีหลังก็เห็นว่ามีมีหลายนโยบายทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปสู่สู่ครึ่งปีหลังเนี่ยขอให้อธิบายภาพรวมสักนิดนึงต้นปีครึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ ได้ครับ
ภาพรวมเติบโตทางด้านท่องเที่ยวไปอย่างไรบ้างครับ
ครับก็อย่างที่อาจารย์ว่านะครับตอนนี้ก็ถือว่าการท่องเที่ยวของไทยนี่เราเต็มสูบแล้ว
ครับ
นะครับจากที่โควิดเราต้องหยุดอะไรแต่หลายๆอย่างเลยนะครับผู้ประกอบการนี้เดือดร้อนมากตอนนี้เนี่ยเราก็ถือว่าทั้งโรงแรมที่พัก
ครับ
นะครับทั้งบริษัทนำเที่ยวการคมนาคมขนส่งต่างๆนี่สนามบินเปิดหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมาตรการการเข้าประเทศนี่ก็ไม่มีเรื่องของโควิดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททเนี่ยเลยต้องดำเนินการตลาดเชิงรุกคืออมีงานโชว์มีงานแสดงอะไรต้องเข้าหา partner ของเรา
ครับ
เข้าหาพันธมิตรในประเทศต่างประเทศ
อืม
ต้องทำงานกับเขาเยอะ
ครับ
นะครับเราทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองเนี่ยพอทุกอย่างเต็มสูบเนี่ยก็ต้องทำงานที่เรียกเราเรียกว่า shape supply มากขึ้นก็คือไปทำงานกับด้านอุปทาน
อ๋อครับ ครับ
นะครับทำงานกับด้านเขาหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าเราลงลึกไปที่ คุยเรื่องการตลาดกับเขาอะนะฮะมากขึ้น
อืม หมายถึงเราต้องเดินทางไปพูดคุยกัน
นะครับ ถูกต้องครับ
ว่าเขามีความต้องการอะไรบ้างถูกไหมฮะ
ทุกทุกภูมิภาคถูกต้องครับอาจารย์ครับ
อืมเพราะว่าบางทีวิถีมันก็เปลี่ยนไปถูกไหมฮะหลังโควิดแล้วเนี่ย
นะครับ วิถีเปลี่ยนไปคือสภาพ
การท่องเที่ยว
สภาพการท่องเที่ยวโดยฝั่งอุปทานนี่เปลี่ยนไปมากนะครับอาจารย์ในขณะเดียวกันฝั่งอุปสงค์ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยความต้องการเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ อืม ครับ
นะครับอาจจะต้องการกรุ๊ปที่เล็กลงนะครับความ ประสบการณ์บางอย่างต้องการมากขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องลงไป เรียกว่าทำงานร่วมกับฝั่งอุปทาน
ครับ
นะครับและอันที่สามจะขาดไม่ได้เลยครับคือตัวขององค์กรเองเนี่ย
ครับ
ของททท.ก็ต้องปรับตัว
อืม
นะครับคือต้องดิจิทัลมากขึ้น
ครับ
นะครับต้องมีข้อมูลแน่นมากขึ้น
ครับ
นะครับคนของเราต้องเก่งขึ้น
อืม
นะครับนี่คือสาม เสาใหญ่ๆในการที่เราจะต้องขับเคลื่อนการท่องเที่ยวครับ
อันนี้หมายถึงว่าทางองค์คาพยพต่างๆที่ทททจะต้องปรับทั้งหมดทั้งสามด้านถูกไหมครับไอ้ตรงนั้นเพราะว่าให้มันสอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
ครับถูกต้องครับ ใช่ครับสำคัญครับ
ทีนี้ ครึ่งปีแรกเราก็ใช้นโยบายเชิงรุกแบบนี้
ใช่ครับ
ทีนี้การขยายการเติบโตเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ตอนนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับอาจารย์นะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับแน่นอนครับมันก็มีความท้าทายในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างของเอาตลาดต่างประเทศก่อนละกันนะครับผมว่าเราประสบความสำเร็จอย่างมากในการที่ขยายฐานหาลูกค้าใหม่ๆ
ครับ ครับ อืมอืม
ไปถึงประเทศใหม่ๆนะครับ เช่น เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปที่อุซเบกิสถาน
อืม
กับคาซัคสถาน
นี่ถือว่าเป็นตลาดใหม่ใช่ไหมครับ
ค่อนข้างใหม่ค่อนข้างใหม่ตอนนี้เราจะขายประเทศไทยทั้งปีเลยนะครับสำหรับตลาดต่างประเทศคือแต่เดิมเนี่ย
ครับ อืม
มีบางประเทศมาเฉพาะ หน้าหนาวเขาหนีหนาวเข้ามาประเทศไทยแต่ปรากฏว่าพอเราทำการสำรวจจริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยวจากประเทศนั้นเช่นเช่นรัสเซีย
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
นะครับเช่นประเทศที่หนาวหนาวยุโรป สแกนดิเนเวียอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับปรากฏว่ามีความต้องการที่จะมาประเทศไทยทั้งปีนะครับเขาไม่ได้รอแค่ฤดูหนาวอย่างเดียว
ใช่ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นในเรื่องที่เรามาบุกเรามาเชิงรุกช่วง
ใช่ฮะ
high season
ใช่ฮะใช่ฮะ
จริงๆ low season เนี่ย ต่างชาติเขาก็ต้องการมาเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืมครับครับ
ดี low season นี่ดีหลายอย่างครับอาจารย์เพราะว่าค่าบัตรโดยสารก็อาจจะไม่สูงมากเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อครับ
ที่พักก็มี นะครับแล้วก็ คนไม่หนาแน่นเท่าไหร่นักนะครับก็มีก็มีนักท่องเที่ยวมานะฮะ
ครับ
นั่นคือฝั่งตลาดต่างประเทศนะครับ
ครับ
ในประเทศเนี่ยเราต้องการให้คนไทยเนี่ยเที่ยวในประเทศไทยก่อน
อืม
ที่เที่ยวที่อื่นไม่ว่า นะครับแต่ว่าขอให้เที่ยวในประเทศไทยก่อน
ครับ
นะครับคิดคิดอยากจะเที่ยวเนี่ยแบบเขาเรียกว่าความสุขทันใจฮะอาจารย์
เราจูงใจเขายังไงอะครับ
โอ้เรามีทั้งโฆษณาเรามีทั้งกิจกรรม เราหรือถ้าเราไม่ได้จัดเองเนี่ยเราสนับสนุนกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีศิลปะกีฬาหรือตรงไหนอากาศดีหรือว่าตรงไหนมีอะไรสวยดอกไม้ขึ้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะส่งข้อมูลตลอด
ครับ เพราะแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วถูกไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
ครับ
ราคาไม่แพง
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าเราเนี่ยอย่างเช่นงานที่ไม่ทราบอาจารย์อาจจะคุ้นไหมครับงานชื่อวิจิตรนะครับวิจิตรเนี่ยเราจัดหลายครั้งแล้วไปจัดตามที่ในในหัวเมืองนะครับแล้วก็เมืองรองเป็นงานแสงสีเสียง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการแสดงโอ้ยได้รับความนิยมสูงมาก
จริงๆเป็นวัฒนธรรมที่เอ่อในในคนในต่างจังหวัดในพื้นที่เนี่ยเขาชอบด้วยนะเป็นการกระตุ้นนะครับตรงนี้เข้ามาครับครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อยากจะเรียนอาจารย์เพิ่มเติมว่าเราใช้นโยบาย ห้า เอฟ
ครับ
นะครับ ห้า เอฟ ก็คือ
มีอะไรบ้างครับ
ฟิล์ม แฟชั่น Fight Food แล้วก็ Festival
ครับ
นะครับ
อืม
อ่าก็คือพูดง่ายเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยว ห้า กลุ่มนะครับ
อยากให้ท่านลองไล่เรียง
ครับ
ห้าเอฟ มีอะไรบ้างที่มันเป็นเป็นเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ
โอเคได้เลยครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับที่เรียกว่า
ครับ ครับ
soft power ของเมืองไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เราลุยเต็มที่
ครับ
F แรกคือ food ที่ผมเรียนให้ทราบก็คืออาหารนะครับ
เป็นหัวใจที่สำคัญนะ
เป็นหัวใจใครๆไปเที่ยวก็ต้องกินครับอาจารย์
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ
นะครับ เรื่องของอาหารโดยเฉพาะอาหารพื้นถิ่นนะครับเราต้องบอกให้ได้ว่า เมืองนั้นจังหวัดนั้นมีอะไรน่ากินที่มันดีกว่าที่อื่น
ครับผม
วิธีการของเราก็คือว่าเราเอาอาหารเป็นตัวนำแล้วสายกินหรือว่าหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปที่นั่นเพื่อไปกิน
อืม อืม
นะครับมันก็เกิดการสร้างค่าใช้จ่ายให้แล้ว นะครับ
แล้วรายได้มันก็ไปกระจายในในต่างจังหวัดในพื้นที่ด้วยนะครับครับครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ไม่ได้อยู่ที่แค่ร้านอาหารอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันอย่างอื่นก็ได้หมด
ครับ
นะครับชาวบ้านแถวนั้นนี่คือ food นะครับ
อืม
festival เรื่องของเทศกาล
ครับ
โอ้ยเรามีเยอะมากอย่างที่อาจารย์ทราบนะครับเป็นระดับใหญ่เช่นสงกรานต์ลอยกระทงอันนั้นดึงคนต่างชาติได้เลย
อืม อันนี้มันเป็นอัตลักษณ์เป็นธรรมเนียมประเพณีของไทยอยู่แล้วซึ่งต่างชาติไม่มีนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ festival นี่มันมันเราสามารถกำหนดได้ทั้งปีไหมฮะ
ครับ มันมีทั้งปีอยู่แล้วใช่ครับเราเรามีปฏิทินล่วงหน้าครับอาจารย์
ทั้งปีอยู่แล้ว ครับ ครับ
นะครับจะบอกได้ว่าเดือนไหนมีอะไรเมื่อไหร่นะครับ
อืม
คนก็จะได้วางแผนเดินทางได้
ครับ ครับ
นะครับนี่คือ festival อันหนึ่งก็ fight ก็คือมวยไทยนั่นเอง
อ๋อครับ
มวยไทยตอนนี้ ถ้าในต่างประเทศนี่ดังมาก
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะครับ
นะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์คือไม่ใช่ไม่ใช่ชกเพื่อเขาเรียกอะไรเป็นอาชีพอย่างเดียวนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยไปไปฝึก
ครับ อ๋อครับ
ไปฝึกมวยไทยเพราะว่า
อืมอืม
สร้างพลานามัยนะครับ สร้างวินัยเพราะฉะนั้นมวยไทยเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับตลาดต่างประเทศเนี่ยขายได้
ครับ
นะครับแล้วเป็นสิ่งที่คนเขายินดีที่จะบินมาประเทศไทยเพื่อได้ดูมวยไทยของแท้
อืม อันนี้รัฐบาลก็ต้องสนับสนุนด้วยนะ
แน่นอนครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นกีฬาของชาตินะครับ
ครับ ครับ
นะครับ อีกอันนึงครับคือแฟชั่นนะครับอาจารย์คงจะสังเกตดูนี้เห็นคนใส่กางเกงช้าง
อืม ครับ
นะครับใส่ไปเที่ยวใส่ไปถ่ายรูป
ครับ
นะครับใส่ไปเดินเล่นออกนอกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศเนี่ย ของอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผ้า
อืม
ฝ้ายผ้าไหม หลาย ๆ อย่างที่แต่ละจังหวัดมีเนี่ยตอนนี้ขายดีมาก แล้วก็เป็นที่สนใจมาก
ครับ
แล้วก็มีเอกลักษณ์
ทีนี้ เอฟ ที่ห้า
F ที่ห้า
ครับ
คือฟิล์มครับอาจารย์ครับ
ครับ
ฟิล์มนี้ก็คือว่าเราอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินตามรอย สถานที่ถ่ายทำ
อืม
ของภาพยนตร์นะครับหรือว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นโฆษณาเป็นอะไรก็ได้ที่เขามาแล้วมามีทีมมาถ่าย นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นที่เรียกว่า
ครับ
film location ที่สวยงาม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมในส่วนของทททเนี่ยพอเรารู้ว่าเขาจะมาถ่ายอะไรตรงไหนเนี่ยเมื่อเมื่อถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอเคระหว่างถ่ายอาจจะเราอำนวยความสะดวกในบางเรื่องนะครับแต่ว่าเมื่อถ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอย่างที่อาจารย์ว่าเราต้องโปรโมทนะครับเราต้องอ่าเรียกว่า
ครับ ครับ
ส่งข่าวให้นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างประเทศรู้ว่าเนี่ย
อืม
มีคณะถ่ายทำ มามาถ่ายแล้วนะถ้ามันไม่ดีจริงหรือไม่สวยจริงเขาไม่มานะครับซึ่งเป็นการสร้างการเดินทางท่องเที่ยวสร้าง
ครับ ครับ
มูลค่าให้กับพื้นที่ได้ครับผมนี่คือ
ครับ
ห้า เอฟ ครับ
ครับ นั่นเป็นภาพยุทธศาสตร์ห้า
ครับ
เอฟ ถูกไหมครับทีนี้เราเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้ว
ครับ ฮะ
ทททก็มียุทธศาสตร์ที่จะขับเคลื่อนเชิงรุก
ฮะ
หลักๆเราวางไว้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับเอาตลาดต่างประเทศก่อนก็ได้นะครับเราจะมีคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า
ครับ
meaningful relationship
อืม
นะครับ meaningful relationship นี่คืออะไรครับคือการที่เราบอกว่าเวลาคุณมาเมืองไทยเนี่ยคุณอาจจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้
ครับ
นะครับคุณอาจจะเจอเพื่อนใหม่ในระหว่างการเดินทาง
อืม
คุณอาจจะมาเป็นผูกมิตรกับชาวบ้าน
ครับ
นะครับคุณก็ได้เพื่อนแล้ว
ครับ
นะครับหรือว่าคุณอาจจะไปสร้างความสัมพันธ์กับธรรมชาติอันสวยงามของเราก็ได้
อืม
นะครับนี่คือ meaningful relationship นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแนวการสื่อสารแนวการตลาดเชิงรุกที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราบอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณเปิดใจนะคุณอาจจะเจออะไรเยอะแยะเลยในเมืองไทยแล้วก็คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยมันดียังไงครับมันดีว่าคุณอาจจะอยู่นานขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่ามันคุณดื่มด่ำกับมันนะคุณอิ่มกับมัน
เราก็ต้องการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่นานที่สุดถูกไหมฮะครับ
อยู่นานขึ้น ถูกต้องครับหรือถ้าคุณอยู่นานรอบนี้ไม่ได้คุณอาจจะกลับมาอีกก็ได้หรือจะกลับมาหลายๆครั้งก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าคุณติดใจอะนะครับคุณประทับใจ
อืม การกลับมาของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นครั้งที่สองที่สามแสดงว่าเขาเขา happy กับที่จะมาเที่ยวประเทศเรา
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับนี่คือตลาดต่างประเทศ
ครับ
meaningful relationship
อืม
นะครับตลาดในประเทศเนี่ยเราบอกว่าสุขทันใจ นะครับโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
ครับ
นะครับหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเที่ยวเนี่ย
อืม
นะครับคุณเที่ยวในเมืองไทยได้ทันที
ครับ
นะครับไม่อาจจะไม่ต้องวางแผนกันนานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
นะครับแล้วก็อยากไปไหนก็ไปได้เราจริงๆแล้วเรามีเกือบหมดทุกอย่างเหมือนที่ต่างประเทศมีหรือว่าแหล่งที่คุณเคยไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอะไรใหม่ๆเราก็
ครับ
แจ้งข่าว นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ
ครับ
ถ้าอาจารย์สังเกตเนี่ยถ้ามีโปรโมชั่นพวก ในศูนย์ประชุมต่างๆเนี่ยเราจะออกไปร่วมทุกครั้ง
ครับ
และเราจะทำงานร่วมกับบริษัทนำเที่ยว
อืม
หรือโรงแรมต่างๆ ให้มีโปรโมชั่นเป็นที่จูงใจ
เราจะสร้างแคมเปญใหม่ๆตลอดถูกไหมท่านฮะ
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับเพราะฉะนั้น
ครับประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ แล้วก็ผนวกกับอย่างที่ผมเรียนอาจารย์เรื่อง festival
ครับ
เราจะมีเทศกาลเรามีอีเวนต์งานเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
อยู่ไม่นิ่ง นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไปเนี่ยคุณไม่เบื่อหรอก และคุณสนุกแน่ ถ้าถ้าเป็นตลาดในประเทศเที่ยวในเมืองไทยนี่สนุกที่สุดแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับหนึ่งค่าใช้จ่ายก็ก็ไม่สูงต่ำกว่าต่ำกว่าที่ไปต่างประเทศถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
การเดินทางก็สะดวกสบาย
ใช่ฮะ
จะไปเครื่องบินก็เดี๋ยวนี้ก็ไปไปได้ทุกจังหวัด
ใช่ฮะใช่ฮะ แล้วก็เที่ยวได้ทั้งปีเมืองไทย
ครับ
นะครับ ไม่ต้องมีว่า เอ้ยต้องต้องหลบฝนตรงนั้นเลย ถ้าตรงนี้ฝนตกหน่อยก็ไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ครับ
หรือตรงนี้อากาศเย็นหน่อยก็ไปตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะมาสนทนาต่อกับคุณฉัตรทันกุญชร ณ อยุธยารองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.กับการขับเคลื่อนเชิงรุกการท่องเที่ยวไทยวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการนะครับ
ขอบคุณครับ
กรมทางหลวงภายใต้กระทรวงคมนาคมได้เร่งพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเพื่อบูรณาการรูปแบบการเดินทางให้มีประสิทธิภาพ สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยโดยทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดช่วงกรุงเทพมหานครบ้านฉางเป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่จะเติมเต็มโครงข่ายคมนาคมเชื่อมโยงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสู่ภาคตะวันออกให้สมบูรณ์ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปพร้อมกับการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนกรมทางหลวงจึงเดินหน้าพัฒนาโครงการที่พักริมทาง Rest Area บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด ซึ่งที่พักริมทางเป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเพื่อให้ผู้ใช้ทางสามารถพักผ่อนอิริยาบถจากการเดินทางระยะไกลทำธุระส่วนตัวและใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีคุณภาพลดอุบัติเหตุจากความอ่อนล้าจากการเดินทางและเพิ่มความประทับใจในการใช้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพื่อเร่งผลักดันการพัฒนาโครงการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกรมทางหลวงจึงดำเนินการตามพรบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐโดยนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์มาบริหารจัดการที่พักริมทางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินโครงการสองแห่งได้แก่ศูนย์บริการทางหลวงศรีราชาและสถานที่บริการทางหลวงบางละมุง ศูนย์บริการทางหลวงศรีราชา เป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตร เก้าสิบสามบวกห้าศูนย์ศูนย์ ระหว่างทางแยกต่างระดับบางพระ คีรี และทางแยกต่างระดับหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยแบ่งพื้นที่บริการเป็นสองฝั่ง ทิศทางขาเข้าและขาออกกรุงเทพ ขนาดพื้นที่ฝั่งละประมาณ หกสิบ ไร่ สถานที่บริการทางหลวงบางละมุง เป็นที่พักริมทางขนาดกลาง ตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ระหว่างทางแยกต่างระดับห้วยใหญ่ และทางแยกต่างระดับเขาชีโอน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยแบ่งพื้นที่บริการเป็นสองฝั่ง ทิศทางขาเข้าและขาออกกรุงเทพ ขนาดพื้นที่ฝั่งละประมาณ สามสิบเก้า ไร่ โดยทั้งสองแห่งจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่ครบครัน ประกอบด้วย ที่จอดรถ ศาลาพักผ่อน ห้องน้ำ ร้านอาหาร ร้านขายของ สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง หน่วยกู้ภัย และการบริการอื่นๆ การดำเนินงานโครงการจะแบ่งออกเป็นสองระยะ คือ ระยะที่หนึ่ง การออกแบบและก่อสร้าง ระยะเวลา สอง ปี เอกชนมีหน้าที่จัดหาแหล่งเงินทุน รวมทั้งออกแบบและก่อสร้าง เพื่อพัฒนาที่พักริมทางให้เป็นไปตามข้อกำหนด โดยต้องจัดให้มีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในพื้นที่โครงการ เช่น ห้องน้ำ ที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ร้านสะดวกซื้อ ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง สถานีบริการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า บริการซ่อมบำรุงรถยนต์ฉุกเฉิน บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ตู้กดเงินสด เป็นต้น ระยะที่สอง การดำเนินงานและบำรุงรักษาระยะเวลา สามสิบ ปี เมื่อเปิดให้บริการ เอกชนมีหน้าที่บริหารจัดการโครงการ ดูแลและบำรุงรักษาที่พักริมทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เดินทาง ทั้งนี้ในการดำเนินงานและบำรุงรักษา เอกชนต้องดำเนินการอย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนด ภายใต้การกำกับดูแลของกรมทางหลวง โดยจะมีการประเมินตัวชี้วัดประสิทธิภาพในการดำเนินงานของเอกชน อาทิ ด้านความสะอาด ด้านความพร้อมใช้งาน ด้านความปลอดภัย ด้านความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ เป็นต้น เพื่อให้มั่นใจว่า ผู้ใช้ทางจะได้รับการบริการที่ดีและมีความประทับใจ สำหรับการดำเนินการคัดเลือกเอกชน ปัจจุบันทั้งสองโครงการอยู่ระหว่างขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนผู้ร่วมลงทุน โดยมีกำหนดการออกประกาศเชิญชวนในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดจำหน่ายเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเปิดรับซองเอกสารข้อเสนอในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก โดยคาดว่าจะดำเนินการคัดเลือกเอกชนแล้วเสร็จในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเร่งรัดการเปิดให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกบางส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดบริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อไป การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในการพัฒนาและบริหารจัดการศูนย์บริการทางหลวงศรีราชาและสถานที่บริการทางหลวงบางละมุงนั้นเป็นการยกระดับที่พักริมทางและการให้บริการของระบบโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองของประเทศไทยสู่มาตรฐานสากลโดยอาศัยความร่วมมือกับภาคเอกชนซึ่งมีประสบการณ์ความพร้อมในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมภาคเศรษฐกิจต่างๆบริเวณที่พักริมทางให้เกิดการพัฒนาเติบโตทั้งในด้านการจ้างงานการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการบริการเป็นการพัฒนาสังคมหลายมิติซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตสัปดาห์หน้าเรายังจะมาสนทนาต่อกับคุณฉัตรทัน กุญชร ณ อยุธยา รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.กับการขับเคลื่อนเชิงรุกการท่องเที่ยวไทย วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล ลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ